สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ สวัสดี เอฟ ซี อุบลแสนสาวหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาก็เป็นวันที่ สิบเอ็ด นะครับ สิบเอ็ด ตอนนี้หนึ่งโมงนะครับ สิบเอ็ด เมษายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ตอนนี้เขาอยู่บ้านแร่ครับ บ้านแร่ตำบลแร่อำเภอพังโคนครับพี่น้อง กับสถานที่โรงวัดโอ้แบบกว้างขวางครับ ครับมาแรกพบกันครับ หมอลำเพชรอีสานบันเทิงศิลป์นะครับพี่น้อง ครับตอนนี้ทีมงานเฮากำลังติดตั้ง เวทีนะครับ เครื่องเสียงพี่น้อง มื้อแลงอย่าลืมชมนะครับ ถ่ายทอดสด ผ่านเพจ Facebook โดย อาจารย์ไอดิน ลิ้นเทวดานะครับ นะครับเพิ่นกำลังติดตั้งโครงสร้าง มองถ่ายวิดีโอครับนี่กำลังปิดผ้าม่านกั้ง และพอแต่เปิดผ้าม่านกั้ง โอ้ยผ้าม่านกั้งผ้าม่านกั้งผ้าม่านกั้ง นี่ครับนี่ครับอาจารย์ไอดินลิ้นเทวดาครับนี่ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ผมอัน คุ้มไว้เพื่อไปจูผี
<laughs> น้องผมพวงครับกับทีมงานเครื่องเสียงเวทีครับ เพชรอีสานบันเทิงศิลป์ครับมาแรง มาอัปเดตครับตอนนี้หนึ่งโมงนะครับ ของวันที่สิบเอ็ดนะครับ อยู่บ้านแร่ ตำบลแร่อำเภอ พังโคนครับพี่น้อง มาฟังระบบเสียงว่าเทคครับ ตู่ว่าเทคครับ ครับ เต็มรูปแบบครับเบส ยี่สิบเอ็ดนิ้วครับ ข้างละยี่สิบสี่ครับ เสียงกลาง วี ทู นะครับ เป็นของวาเทคนะครับ ข้างละสิบสองนะครับ ระบบวาเทค เต็มรูปแบบนะครับ มันนี้ทีมงานเฮาใส่หนังลานครับเพราะว่าให้เอาส่งทัดมา เพิ่นว่าเพิ่นมักหนังลานมากกว่าเอ้าหนังลานกับหนังลานครับ ตามใจลูกน้อง ครับ กับทีมงานเวทีกับปลาดอกรัก ดอกรัก เพิ่นก็กำลังติดตั้งเวทีครับ หนังแข็งเพิ่นก็มาส่งนะครับ โอ้ คุณแม่แล้วก็ให้กับเขาวครับให้ทีมงานกินครับ โอ้ดีหลาย คืนนี้นะครับ อย่าพลาดชมนะครับ ถ่ายทอดสดด้วยนะครับ ผ่านเพจนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ เราจะอัปเดต ในการทำงานของทีมงานอุบลไซซาวหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ให้ชมเป็นระยะระยะตอนนี้ โมงหนึ่งครับพี่น้องครับ หนึ่งโมงครับ ทีมงานเขาก็โอ้รับประกันเลยครับ อลังการอีเวทีใหญ่ ใหญ่ซ้ำมอลำมูใหญ่พอดีครับ โอ้ยเครื่องเสียงเขาก็ซ้ำมอลำมูใหญ่ ว่าเทคปันนี่ ดังดีดังมวนดังแห้ง สะใจวัยรุ่นถูกใจผู้เฒ่า กับทีมงานอาจารย์อิมติดไฟยังสีมั้ยอาจารย์อิม ติดไฟยังสีน้ำอยู่ <laughs> ครับ อ่ะสู้ๆครับทีมงานครับอย่าลืมกดติดตามรับชมนะครับคืนนี้นะครับ ครับตอนนี้ก็หนึ่งโมงครับอ่ะขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ